มื้อนี้แมคโครก็บ่แล้วอีกดอกจ้า แมคโครบ่แล้วจักเทื่อ ขุดดิน ช่างก็บ่มาเฮ็ดให้ พู้นยังจอดเทอเลออยู่พู้นพี่น้องจ๋า จอดอยู่หม่องเก่าอยู่ บ่แม่นเขารื้อแท็กออกไปเบิดแล้วบ่ มันสิพาย่างไปเบิ่งอีกก่อน จอดได้สองสามมื้อนี่ล่ะ ช่างถอดอะไหล่ไปซ่อมให้ แต่บ่มาใส่ให้ ว่าบ่ทันแล้วเพิ่นว่า มื้อใดว่าแมคโครข่อยสิแล้วบาดนี้ ตายอยู่คาคลองเลย ติงก็บ่ได้ ติงบ่ได้เลย เดิ่นนี่ก็บ่แล้วดอกพี่น้อง แมคโครตาย แล้วง่ายดอกเดิ่น ถมไปฮอดปู๊น ไกลๆ พู้น ถมไปพู้น แมคโครฮ้างบาดนี้ บ่แม่นมันฮ้างดอกพี่น้อง สายพานมันขาด สายพานมันขาด เพิ่นไปหาซื้อสายพานใส่ ช่างมาเบิ่ง ช่างก็ถอดเอาอะไหล่ไป แต่ว่าป่านนี้ยังบ่ทันมาซ่อมให้อยู่แหม เนี่ย โอ้ย แต่อีตนตากแดดเหลือแมบแมบอยู่ คันคนมันก็สิจ่มว่าฮ้อนฮ้อนน่ะเนาะ จกคลองแต่พี้ฮอดปู๊น ฮอดปู๊น มันมาฮอดนี่บัดตายเทอเลอ สายพานขาดตบโลดเลยบ่แล้ว โอ้ย ใจตนรถเด้ เหลือแมบแมบอยู่ เฮ็ดไปเบิดเด้นี่พี่น้อง เฮ็ดไปเบิด เฮ็ดไปพู้น ฮอดพู้น ฮอดพู้น อ้อมไปพู้น อ้อมไปพู้น เฮ็ดจนแล้ว แต่แมคโครข่อยติ บาดนี้ สายพานขาดเฮ็ดก็บ่แล้วพู้น ขี้ดินยังกองเจ่งเพ่งอยู่ เอาเท่านี้ละ